สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผม MangoMan และคลิปนี้คือการสปอยหนัง Braven คนกล้าสู้ล้างเดน เมื่อช่างไม้อยู่สงบใช้ชีวิตธรรมดา แต่ก็มีเหตุการณ์บางอย่างที่ทำให้เขาเนี่ยต้องมาฆ่าโหดครับก่อนชมคลิปขอคนละ1ไลค์1แชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำงานต่อไปด้วยนะครับหนังจะสนุกแค่ไหนไปดูกันเลย จุดเริ่มต้นของเรื่องราวทั้งหมดเกิดขึ้นในพื้นที่ป่าใกล้ชายแดนสหรัฐและแคนาดาครับโจ Braven พระเอกของเรื่องเป็นช่างไม้ยอดฝีมือกำลังควบคุมคนงานและขนย้ายขึ้นรถบรรทุกเตรียมจัดส่งให้ลูกค้าระหว่างปฏิบัติงานเขาเงยหน้ามองฟ้าตรวจสอบสภาพอากาศด้วยทักษะและประสบการณ์ที่มีพระเอกคาดการณ์ว่าอาจเกิดพายุหิมะในเร็วๆนี้เขาจึงเตือนเวสตันลูกน้องที่เป็นคนขับรถให้เลื่อนการจัดส่งออกไปเป็นวันรุ่งขึ้นแทนเพื่อความปลอดภัยแต่เวสตันยืนยันว่าไม่มีปัญหาตนจัดการให้เสร็จได้ภายในวันนี้พระเอกเชื่อใจลูกน้องจึงปล่อยให้เขาทำตามแผนหลังเลิกงานชายหนุ่มรีบกลับบ้านทันทีครับเพราะว่าสเตฟานีภรรยาของเขามีธุระต้องไปสอนพิเศษเนื่องจากทั้งคู่เนี่ยมีข้อตกลงว่าจะต้องมีใครสักคนหนึ่งอยู่เฝ้าบ้านคอยดูแลชาลอตลูกสาววัยประถมรวมถึงลินเดนพ่อของพระเอกซึ่งมีอาการสมองเสื่อมหลังประสบอุบัติเหตุเมื่อก่อนในคืนนั้นชาลอตขอให้พ่ออ่านนิทานหนุ่มเข้มอย่างพระเอกก็ตามใจลูกแม้เป็นสิ่งที่เขาไม่ถนัดหญิงสาวบอกด้วยว่าเธอทำสร้อยข้อมือเสร็จแล้วอยากมอบให้คุณปู่เป็นของขวัญพระเอกขอให้รอวันพรุ่งนี้คิดว่าท่านคงหลับไปแล้วแต่กลับกลายเป็นว่าลินเดนเนี่ยไม่ได้อยู่บ้านครับอย่างที่เข้าใจเขาแอบหนีเข้าเมืองไปที่บาร์แห่งหนึ่งซึ่งเป็นสถานที่ที่คุ้นเคยเจ้าของร้านเห็นชายชราจึงรีบโทรแจ้งพระเอกทันทีระหว่างนั้นลินเดนก็เข้าหาหญิงสาวคนหนึ่งดึงเธอไปกับเขาเพราะเข้าใจผิดคิดว่าเป็นภรรยาทั้งที่ความจริงเนี่ยภรรยาหรือว่าแม่ของพระเอกเสียชีวิตไปนานแล้วครับโชคร้ายที่สาวคนนั้นมากับแฟนนักเลงหนุ่มโหดไม่พอใจลินเดนจึงเริ่มมีปากเสียงกันเมื่อพระเอกไปถึงร้านพบว่าพ่อถูกชายทั้งกลุ่มรุมทำร้ายอยู่เขาพุ่งตัวเข้าขวางจนได้เกิดการต่อสู้กันอย่างดุเดือดกระทั่งสถานการณ์สงบลงเมื่อแคลนายอำเภอที่เป็นเพื่อนพระเอกมาถึงร้านหลังเคลียร์กันที่โรงพักแคลแจ้งว่าพวกนักเลงยังอยู่ในช่วงทัณฑ์บนทำให้ไม่ติดใจเอาความแคลเตือนด้วยความหวังดีหากยังมีครั้งหน้าเขาคงต้องดำเนินคดีพระเอกกับพ่ออีกฝ่ายรับปากจะดูแลพ่อให้ดีไม่ให้เกิดปัญหาอีกพระเอกตามมาสมทบกับสเตฟานีและลูกสาวที่โรงพยาบาลหมอแจ้งว่าอาการบาดเจ็บของลินเดนไม่รุนแรงแต่ตั้งคำถามถึงเหตุการณ์ชกต่อยที่เกิดขึ้นสเตฟานีอธิบายว่าต้นเหตุมาจากการที่ลินเดนอาการกำเริบคิดว่าผู้หญิงในบาร์คือภรรยาที่จากไปแล้วพระเอกยอมรับว่าเป็นความผิดของเขาเองครับที่ไม่ระวังปล่อยให้พ่อออกไปตามลำพังหมอเอ่ยถึงภาวะสมองเสื่อมของลินเดนที่ทรุดลงหลังประสบอุบัติเหตุแนะนำให้ส่งตัวไปอยู่ในความดูแลของผู้เชี่ยวชาญเฉพาะทางพระเอกปฏิเสธทันทีครับไม่ต้องการให้พ่ออยู่ห่างสายตาแต่หมอเตือนให้พิจารณาอีกครั้งหากปล่อยไว้นานอาการอาจแย่ลงกว่าเดิม ขณะที่พวกเขากลับเข้าห้องพักผู้ป่วยชาลอตนำสร้อยที่ทำเองมามอบให้ปู่ทว่าลินเดนกลับจำหลานสาวไม่ได้พระเอกเครียดและกังวลมากครับจนเริ่มลังเลว่าควรพาพ่อไปรักษาตัวอย่างจริงจังตามคำแนะนำของหมอหรือไม่ ตัดภาพไปที่เวสตันคนงานของพระเอกเขาขับรถบรรทุกท่อนซุงมาจอดที่โกดังซึ่งเป็นจุดนัดพบกับฮาวเลตหนุ่มนักเลงแก๊งค้าแป้งเวสตันปล่อยให้ฮาวเลตซุกซ่อนยาเสพติดไว้ในท่อนซุงเพื่อลักลอบขนข้ามชายแดนครับหลังจัดการเสร็จทั้งคู่ก็ออกเดินทางท่ามกลางค่ำคืนที่หิมะตกหนักฮาวเลตชวนเวสตันหาคนขับรถที่ไว้ใจได้มาร่วมขบวนการผิดกฎหมายแต่อีกฝ่ายปฏิเสธเขาไม่อยากลากใครเข้ามาเสี่ยงทันใดนั้นรถบรรทุกก็เสียหลักพุ่งชนต้นไม้จนพลิกคว่ำแม้พวกเขาจะไม่บาดเจ็บแต่สินค้าบางส่วนก็ร่วงหล่นลงมาฮาวเลตหงุดหงิดกลัวแป้งที่ซ่อนไว้จะเสียหายจึงเรียกเวสตันช่วยกันเก็บย้ายของสำคัญลงกระเป๋าก่อนที่เจ้าหน้าที่ตำรวจจะมาถึงระหว่างนั้นท้ายรถเกิดไฟลุกเวสตันจึงเสนอให้เอาของไปซ่อนที่กระท่อมกลางเขาของพระเอกก่อนอยู่ไม่ไกลจากที่นี่ในขณะเดียวกันครับพระเอกนอนไม่หลับเพราะว่ายังกังวลเรื่องพ่อจึงออกมาผ่าฟืนเพื่อคลายเครียดซึ่งตอนนี้ก็ตีหนึ่งแล้วสเตฟานีมาตามสามีเข้าไปนอนหนุ่มเข้มระบายความหนักใจว่าตนไม่อยากส่งพ่อไปอยู่บ้านพักคนชราหรือว่าศูนย์ดูแลเพราะพ่อเนี่ยเป็นคนที่เคยเข้มแข็งมากคงทำใจลำบากที่ต้องไปอยู่ในสถานที่แบบนั้นแต่ถ้าปล่อยไว้นานกลัวอาการจะทรุดลงอีกจนรักษาไม่ได้สเตฟานีปลอบใจและแนะนำให้สามีพาพ่อไปเที่ยวกระท่อมตั้งอยู่กลางเขาที่ท่านชอบหาโอกาสคุยกันด้วยเหตุผลแล้วปล่อยให้ท่านเป็นคนตัดสินใจเองตัดกลับไปที่พวกค้าแป้งเวสตันนำทางมาจนถึงกระท่อมรับรองว่าที่นี่ปลอดภัยเพราะไม่มีใครอยู่พวกเขาพังกลอนประตูห้องเก็บของซ่อนกระเป๋าบรรจุแป้งไว้ภายในโดยวางแผนจะให้คนมารับกลับในวันรุ่งขึ้นจากนั้นก็กลับไปขึ้นรถและบังเอิญเจอเจ้าหน้าที่ตำรวจขับผ่านมาพอดีครับทั้งคู่เล่าเรื่องอุบัติเหตุและขอให้ตำรวจช่วยไปส่งที่โรงแรมแถวนั้นเวสตันแสดงความเป็นห่วงเรื่องรถบรรทุกที่พลิกคว่ำแต่ฮาวเลตกลับเตือนว่าเจ้านายแกไม่น่ากลัวเท่าเจ้านายฉันหรอกแคสเซนน่ะโหดมากเดี๋ยวตอนฉันโทรบอกเขาแกปิดปากให้สนิทอย่าทำให้เสียเรื่องที่ร้านอาหารแห่งหนึ่งแคสเซนหัวหน้าแก๊งที่ฮาวเลตกล่าวถึงได้นัดพบลูกน้องอีกคนเพื่อเคลียร์ปัญหาหนุ่มคนนั้นกล่าวขอโทษต่อความผิดพลาดที่ทำไว้และขอโอกาสแก้ตัวแคสเซนจ้องมองหน้าอีกฝ่ายด้วยสายตาว่างเปล่าจนลูกน้องเนี่ยแทบหยุดหายใจครับเพราะรู้ถึงความโหดร้ายของเจ้านายดีจังหวะนั้นเองฮาวเลตโทรเข้ามารายงานว่าได้ของมาครบแล้วแต่รถบรรทุกประสบอุบัติเหตุตอนนี้เอาของไปซ่อนไว้ในที่ปลอดภัยพรุ่งนี้จะให้คนไปขนย้ายทว่าแคสเซนกลับบอกว่าเขาอยากไปรับด้วยตนเองจึงนัดพบฮาวเลตพรุ่งนี้ที่โรงแรมหลังวางสายเขาลงมือจัดหนักลูกสมุนที่อยู่ตรงหน้าโชว์ความป่าเถื่อนโหดเหี้ยมโดยไม่สนสายตาผู้คนรอบข้าง เช้าวันรุ่งขึ้นพระเอกชวนพ่อไปที่กระท่อมกลางเขาโดยขอให้ไปช่วยตัดไม้สำหรับใช้ในหน้าหนาวครับชาลอตอยากตามไปด้วยปู่รีบบอกว่าเดี๋ยวจะสอนหลานล่าสัตว์แต่สเตฟานีอยากให้สามีอยู่กับพ่อตามลำพังจึงช่วยพูดให้ลูกสาวอยู่ช่วยงานที่บ้านเด็กสาวงอแงพยายามอ้อนพ่อแต่อีกฝ่ายบอกว่าไว้ค่อยไปคราวหน้าแล้วกันชาลอตงอนแต่ทำอะไรไม่ได้เลยกลับเข้าห้องนอนจากนั้นสองพ่อลูกก็ออกเดินทางมุ่งหน้าสู่กระท่อมขณะเดียวกันแคสเซนพร้อมลูกสมุนก็มาถึงโรงแรมเพื่อรับฮาวเลตและเวสตันและสั่งให้บอกทางไปยังที่ซ่อนแป้ง พระเอกกับลินเดนเดินทางมาถึงก่อน พวกเขาช่วยกันเปิดม่านและจุดไฟคลายความหนาว พระเอกไม่รอช้า ตัดสินใจเข้าเรื่องทันที โดยถามถึงเหตุการณ์ในบาร์ที่พ่อจะพาคนแปลกหน้ากลับบ้าน เพราะคิดว่าเป็นแม่ และพ่อเนี่ยก็จำหลานสาวตัวเองไม่ได้ ลินเดนเริ่มหงุดหงิด ถามกลับว่าแกต้องการอะไร ถึงยกเรื่องนี้มาพูด พระเอกจำต้องเผยคำแนะนำของหมอ ที่ว่าพ่อต้องการผู้เชี่ยวชาญดูแล ชายชราลุกขึ้นทันทีครับ พูดเสียงเข้ม คนอย่างฉันเนี่ยนะต้องมีคนดูแล ลูกชายก็ให้เหตุผลอย่างใจเย็นว่าพ่ออาจไปก่อเรื่องอีกก็ได้ ลินเดนกลับยิ่งโมโห ยอมรับว่าตัวเองหลงหลงลืมลืมบ้าง แต่ไม่มีทางไปอยู่บ้านพักคนชราที่มีแต่คนแก่ทำอะไรเองไม่ได้ พระเอกเสียงอ่อน อธิบายครับว่าแค่เสนอให้ลองพิจารณา แต่ลินเดนไม่ฟัง เขาบ่นลูกชายแล้วเดินหนีออกไปทำให้พระเอกเครียดที่การพูดคุยไม่เป็นตามที่หวัง ขณะนั้นเองครับแก๊งอาชญากรก็มาถึงทางแล้ว เวสตันเห็นประตูรั้วเปิดอยู่ จึงขอให้จอดรถสงสัยว่าเจ้าของอาจจะอยู่ที่นี่ แคสเซนสอบถามข้อมูลพื้นที่ เวสตันบอกว่าจากจุดนี้อีกครึ่งไมล์ก็จะถึงตัวกระท่อม ซึ่งมีทางออกเพียงทางเดียว เลยจากนี้ไปเป็นแนวเขาและบลูเมาเทนและตรงนี้ไม่มีสัญญาณมือถือ เขาเสนอตัวขอเข้าไปเจรจากับพระเอกก่อนเพราะรู้จักกันดี น่าจะไม่มีปัญหาฮาวเลตก็แย้งทันที เรามากันตั้งเยอะไม่ต้องเสียเวลาคุยหรอกไปเอาของคืนก็พอแคสเซนเห็นด้วย เขาสั่งการลูกน้องให้กระจายกำลังเข้าล้อมกระท่อม ปิดกั้นเส้นทางหลบหนีทั้งหมด ส่วนตัวเขาจะรอสั่งการอยู่ที่รถ ลินเดนกับพระเอกเริ่มสังเกตเห็นร่องรอยการบุกรุกกลอนประตูห้องเก็บของถูกงัด มีรอยเท้าบนหิมะ พระเอกยังพบกระเป๋าใบใหญ่ ภายในมีถุงแป้งจำนวนมาก พวกเขาสงสัยว่าคงมีใครแอบเข้ามาทิ้งของไว้ครับ และไม่ใช่เรื่องดีแน่ ชายหนุ่มรีบเก็บกระเป๋า แต่แล้วเสียงกุกกักจากนอกห้องเนี่ยก็ดังขึ้น ปรากฏว่าเป็นชาลอตที่เปิดประตูเข้ามา เด็กหญิงสารภาพว่าเธอซ่อนตัวอยู่ท้ายรถ และทิ้งโน้ตบอกแม่ไว้แล้วว่าตนมากับพ่อ พระเอกหมั่นเขี้ยวแซวลูกสาวว่าร้ายไม่เบา แต่ด้วยสถานการณ์ไม่ปกติ จึงชวนทุกคนรีบเดินทาง พวกเขาออกรถไปได้สักพัก มือสไนเปอร์ที่ยังไม่ไปถึงกระท่อมเนี่ยได้ยินเสียงรถแล่น จึงซุ่มรอสังเกตการณ์ขณะนั้นมีกวางยืนขวางถนนทำให้พระเอกต้องหยุดรถกระทันหัน มือปืนรีบรายงานลูกพี่ ในรถมีผู้ชายสองคน แคสเซนออกคำสั่งจัดการทั้งคู่เลย พระเอกสังเกตเห็นอาการตื่นกลัวของสัตว์ป่า เดาได้ว่าอาจมีคนร้ายดักรออยู่ข้างหน้าครับ เขารีบบอกทุกคนว่ามีบางอย่างผิดปกติ และถอยรถกลับอย่างรวดเร็วทำให้มือปืนที่รอจังหวะซุ่มยิงพลาดโอกาสเหนี่ยวไกตามด้วยวิทยุรายงานบอส เป้าหมายถอยรถกลับนายใหญ่สื่อสารสมุนให้รีบไปล้อมกระท่อม ส่วนเขาก็จะตามไปเช่นกัน ครอบครัวพระเอกกลับมาถึงจุดหมายก่อน ผู้ใหญ่ทั้งสองช่วยกันล็อกประตู ปิดผ้าม่านอย่างรวดเร็ว ท่าทีเร่งรีบทำให้ชาลอตตกใจ พระเอกปลอบลูกสาวว่าไม่ต้องกลัว ไม่มีอะไร แต่ตัวเขาเนี่ยกลับคว้าปืนไรเฟิลพร้อมรับมือ จนกระทั่งเห็นรถสองคันขับมาจอดหน้าบ้าน ลินเดนขอปืนจากลูกชาย บอกว่าจะจัดการเอง สั่งให้พระเอกไปหาวิทยุสื่อสารในห้องเก็บของ และขอความช่วยเหลือ หนุ่มเข้มอุ้มลูกไปซ่อนในห้องพัก กำชับไม่ให้เปิดประตูจนกว่าพ่อจะมารับ ชายแก่ขึ้นไปแอบซุ่ม ดูความเคลื่อนไหวของผู้บุกรุกจากชั้นบน ส่วนพระเอกพยายามใช้วิทยุสื่อสาร แต่ไม่เป็นผลครับเพราะเครื่องดับไปเสียก่อน จะติดต่อคนนอกด้วยมือถือก็ไม่ได้ เพราะกระท่อมอยู่ในจุดที่ไม่มีสัญญาณ เขากลับมารวมตัวกับพ่อ มองลงไปด้านล่าง พบชายติดอาวุธยืนเฝ้าประตู โดยมีมือปืนดักซุ่มอยู่รอบบริเวณ ที่น่าตกใจก็คือเวสตันลูกน้องที่ไว้ใจเนี่ยก็อยู่ในกลุ่มนั้นด้วยพระเอกหลุดสบถออกมาด้วยความเจ็บปวดที่ถูกคนใกล้ชิดหักหลังขณะที่กลุ่มคนร้ายกำลังหารือกันแคสเซนสั่งสไนเปอร์ให้ประจำตำแหน่งและห้ามเผยตัวจนกว่าจะได้ของคืนทั้งหมดฮาวเลตอยากได้หน้าจึงเสนอตัวเข้าไปเอาเองทว่าแคสเซนไม่สนใจสั่งเวสตันเล่าประวัติเจ้าของบ้านให้ฟังหน่อยมันเป็นใครพระเอกอยากออกไปเจรจากับลูกน้องแต่พ่อรีบห้ามแป้งเต็มกระเป๋าขนาดนั้นพวกมันไม่คุยดีๆหรอกมันไม่ปล่อยให้ใครรอดแน่ชายหนุ่มนิ่งไปครู่หนึ่งก่อนตอบกลับอย่างเด็ดขาดผมมีแผน เขากลับไปเตรียมการบางอย่างในห้องเก็บของก่อนจะสะพายกระเป๋าออกไปแบบไร้อาวุธเวสตันรู้สึกผิดที่ทำให้เจ้านายอย่างพระเอกเดือดร้อนจึงเสนอให้แคสเซนกลับกันไปก่อนแล้วค่อยมาอีกทีเมื่อเจ้าของกระท่อมออกไปแล้วแต่แคสเซนสั่งเสียงเข้มแปลตัวมันมาพระเอกเดินออกมาพอดีครับเขาไม่เสียเวลาเจรจากับลูกกระจอกกลับตรงเข้าไปเผชิญหน้าชายร่างใหญ่ผู้เป็นหัวหน้าแก๊งและโยนกระเป๋าลงพื้นแคสเซนกล่าวทักทายด้วยท่าทีโอหังฮาวเลตรีบตรวจสอบของพบว่าได้แป้งมาครึ่งเดียวครับมือขวาจ่อปืนที่พระเอกทันทีรอคำสั่งเชือดจากเจ้านายพระเอกเอ่ยอย่างใจเย็นถ้าแกยิงฉันคนของฉันจะเผาที่เหลือทั้งหมดออกไปจากบ้านฉันซะแล้วอีก1 ชั่วโมงไปเจอกันที่คาเฟ่ในเมืองฉันจะเอาส่วนที่เหลือไปให้เองแคสเซนไม่รับข้อเสนอเพราะไม่อยากเข้าเมืองซ้ำยังพูดเป็นในว่าเขารู้ข้อมูลส่วนตัวของพระเอกรู้ถึงชื่อเมียด้วยระหว่างที่อีกฝ่ายยังลังเลแคสเซนมันก็ข่มขวัญด้วยการปลิดชีพเวสตันอย่างเลือดเย็นแสดงความเด็ดขาดและโหดเหี้ยมแล้วก็สั่งว่ากลับเข้าไปข้างในเอาที่เหลือมาแล้วเราจะไปพระเอกแทบไม่มีทางเลือกยอมเดินกลับเข้ากระท่อมปู่ซึ่งได้ยินทุกอย่างกล่าวเตือนลูกชายรู้ใช่ไหมถึงให้ของมันไปหมดมันก็ไม่เก็บเราไว้หรอกตอนนี้เราฆ่ามันได้เลยนะพระเอกห้ามพ่อทันทีเขาวางแผนจะพาลูกสาวออกจากที่นี่ให้ได้ก่อนแล้วจะกลับมารับพ่อระหว่างนี้อย่าเพิ่งเคลื่อนไหวใดๆพ่อเห็นด้วยกับแผนการรับปากว่าจะยังไม่ลงมือ พระเอกเตรียมอุปกรณ์และอาวุธลงกระเป๋าพาลูกสาวออกจากห้องลับมายังห้องเก็บของนัดแนะให้พ่อเตรียมพร้อมจากนั้นจึงหย่อนกระเป๋าใบใหญ่ไว้ที่หน้าประตูแคสเซนสั่งลูกน้องเข้าไปตรวจสอบชายคนนั้นย่องเข้าไปอย่างระวังครับเมื่อเปิดดูภายในกลับพบเพียงตุ๊กตาไม่มีถุงแป้งที่ต้องการพระเอกหลอกล่อให้มันเข้าใกล้ช่องประตูก่อนจะยิงธนูออกไปพุ่งเข้าหน้าผากดับอนาถคาที่ทันทีที่เหยื่อรายแรกล้มลงลินเดนก็เหนี่ยวไกใส่สไนเปอร์อีกคนศัตรูที่เหลือรีบเข้าที่กำบังพยายามยิงสวนกลับพระเอกอาศัยช่วงชุลมุนพาลูกสาวขึ้นรถหลบหนีออกทางด้านหลังมุ่งหน้าไปยังบลูเมาเทนเมื่อขับมาได้สักพักเขาปล่อยให้ชาลอตขึ้นไปบนเนินเพื่อหาจุดที่มีสัญญาณมือถือแล้วรีบโทรหาแม่แคสเซนนำทีมส่วนหนึ่งตามล่าพระเอกทีแรกเข้าใจว่าอีกฝ่ายมุ่งหน้าออกเส้นทางหลักแต่ผ่านไปสักพักมันก็สั่งให้จอดรถและฟังเสียงจากเครื่องยนต์จึงได้รู้ว่าพระเอกเนี่ยกำลังขับรถวกกลับกระท่อมแคสเซนคว้าปืนสั่งลูกน้องว่าตนจะไปซุ่มรออยู่บนเนินเขาต้อนมันมาให้ได้เดี๋ยวเขาลงมือเอง ตัดไปที่บ้านของพระเอกสเตฟานีเพิ่งรู้ว่าลูกสาวแอบติดรถพ่อไปด้วยเธอพยายามโทรหาแต่ติดต่อไม่ได้เลยจึงร้อนใจรีบขับรถตามไป ขณะนั้นชาลอตยังอยู่คนเดียวบนเนินเขาพยายามหาจุดที่มีสัญญาณมือถือครับแต่ก็ไม่พบแคสเซนมองเห็นพระเอกกำลังขับรถจึงไม่รอช้าเหนี่ยวไกทันทีกระสุนพลาดจุดสำคัญแต่ก็ทำให้พระเอกตกรถได้แคสเซนวิทยุบอกลูกน้องให้รีบตามไปซ้ำนำกระเป๋าคืนมาให้ได้ฆ่ามันด้วยอย่าปล่อยให้รอดสมุนหนวดมาถึงบริเวณนั้นก่อนเห็นเพียงรถกับกระเป๋าแต่ไม่พบตัวเป้าหมายเขาตรวจเช็คของสำคัญทว่าข้างในกระเป๋าว่างเปล่าจึงรีบรายงานลูกพี่ยังไม่ทันบอกข่าวพระเอกก็เข้าจู่โจมจากด้านหลังเกิดการต่อสู้อย่างดุเดือดเพื่อแย่งปืนช่างไม้คว้าเชือกรัดศัตรูแล้วผูกติดกับรถก่อนจะขับลากไปจนถึงหน้าผาเมื่อถึงจุดอันตรายพระเอกโดดลงจากรถหวังให้อีกฝ่ายตกทะเลแต่คู่ต่อสู้เนี่ยกลับดึงขาเขาไว้ทำให้เขาร่วงตามไปด้วยแต่ยังดีที่พระเอกตกลงสู่ทะเลครับขณะที่ร่างของคนร้ายกระแทกโขดหินอย่างแรงด้านชาลอตยังคงปลอดภัยเธอข้ามเนินเขาทดลองโทรหาแม่อีกครั้งและครั้งนี้ติดต่อได้ซึ่งสเตฟานีกำลังขับรถมาที่กระท่อมพอดีเด็กน้อยเล่าว่าเกิดการยิงกันที่กระท่อมตอนนี้เธออยู่แถวบลูเมาเทนแต่คุยกันได้แค่นั้นสัญญาณก็ขาดหายสเตฟานีรีบติดต่อแคลนายอำเภอที่เป็นเพื่อนกับพระเอกขอความช่วยเหลือฉุกเฉินให้รีบไปที่กระท่อมแคลรับปากจะตรวจสอบให้ทันทีเขาโทรแจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจในพื้นที่ก่อนจะบึ่งรถไปยังจุดเกิดเหตุด้วยตัวเอง พระเอกตะเกียกตะกายว่ายน้ำขึ้นฝั่งเปลี่ยนเสื้อผ้าและยึดปืนมาจากศพก่อนรีบกลับกระท่อมเพื่อไปช่วยพ่อแคสเซียนติดตามมาจนพบเสื้อคลุมของพระเอกที่มีของเล่นติดตัวเขาสั่งให้ลูกสมุนออกตามล่าชาลอตและกำจัดเธอทิ้งก่อนที่เด็กจะโทรแจ้งตำรวจได้จากนั้นแคสเซนสำรวจต่อจนพบร่างลูกน้องที่ตายสยองบนโขดหินเดือดจัดขึ้นมาทันทีวอสั่งลูกน้องที่ประจำการหน้ากระท่อมประกาศจะฆ่าพวกมันให้หมดระหว่างที่พระเอกหาทางกลับเขาพบรถของแก๊งค้าแป้งจอดทิ้งไว้ทำให้ได้ยินแผนการทั้งหมดของแคสเซนจากเสียงวิทยุที่ติดอยู่ในรถพวกมันรู้แล้วว่าของที่เหลือเนี่ยอยู่ในกระท่อมครับแคสเซนสั่งห้ามบุกเข้าไปป้องกันไม่ให้คนข้างในใช้เป็นข้ออ้างในการเผาทิ้งพระเอกตัดสินใจเจาะยางรถเพื่อตัดกำลังก่อนออกเดินทางต่อ ตัดมาที่กระท่อมฮาวเลตคว้าปืนจากศพของพรรคพวกพยายามบุกเข้าชิงแป้งลินเดนที่ซุ่มรออยู่ด้านในได้ยินเสียงเคลื่อนไหวจึงยิงทะลุกำแพงทันทีหนุ่มห้าวตื่นตระหนกพยายามกราดยิงโต้กลับแต่ลินเดนหลบได้ทันชายชราเดาว่าศัตรูเนี่ยต้องบุกเข้ามาแน่จึงหยิบอาวุธไว้รอจนกระทั่งฮาวเลตเปิดประตูเข้ามาปูใช้เหล็กแทงที่เท้าล็อกร่างคู่ต่อสู้นั่นแล้วเสียบอีกครั้งแบบเต็มๆที่ปลายคางครับแก่แต่ก็ยังเก๋านะจะบอกให้จากนั้นจึงรีบกลับขึ้นไปซ่อนตัวที่ด้านบนแอบสังเกตการด้านล่างเห็นมือสไนเปอร์ยังซุ่มอยู่จึงเตรียมบรรจุกระสุนศัตรูสังเกตเห็นความเคลื่อนไหวข้างหน้าต่างจึงยิงโจมตีในทันทีกระสุนทำลายกระจกแตกเป็นเสี่ยงๆลินเดนรีบหลบจนล้มกระแทกพื้นได้รับบาดเจ็บที่ศีรษะอาการป่วยกำเริบจนหมดแรงจับปืนครับ ขณะเดียวกันพระเอกพยายามเร่งกลับมาช่วยพ่อระหว่างทางเนี่ยเห็นมือปืนอยู่ไม่ไกลนักจึงแอบปีนขึ้นต้นไม้ โยนของลงพื้นเพื่อล่อเหยื่อ เมื่อคู่ต่อสู้ก้มเก็บของชายหนุ่มกระโดดลงมาไม่ให้ตั้งตัวโจมตีอย่างรุนแรงแต่แคสเซนที่อยู่แถวนั้นช่วยยิงสกัดทำให้อีกฝ่ายต้องหลบหนีพวกมันวิ่งไล่จนใกล้ถึงตัวครับพระเอกอ้อมเข้าด้านหลังตัดสินใจพุ่งตัวทะลุหน้าต่างเข้าไปในกระท่อมอย่างรวดเร็วเขายิงจู่โจมมือสังหารไอเวรนั่นโดนดีไปหนึ่งนัดแต่ยังไม่เป็นอะไรมากมันกลับไปรวมตัวกับลูกพี่ระดมยิงทะลุผนังเข้ามาขณะนั้นปู่เริ่มไม่มีสติยืนงุนงงกลางบ้านพระเอกรีบเข้าไปปกป้องพ่อบังตัวให้พ้นกระสุนแต่ลินเดนยังคงสับสนและพยายามขัดขืนเข้าใจผิดว่าพระเอกเป็นศัตรูชายหนุ่มจึงตะโกนบอกพ่อนี่ผมเองโจ Braven ผมเป็นลูกพ่อในที่สุดลินเดนก็สงบลงทางฝ่ายไล่ล่ากระสุนหมดจึงต้องพักการโจมตีกลับไปรวมตัวกันที่ท้ายรถพระเอกจึงใช้โอกาสนี้พาพ่อไปซ่อนตัวในห้องเก็บของกำชับให้รอที่นี่อย่าออกมาส่วนตัวเขาเองเนี่ยเริ่มเตรียมอาวุธและวางแผนการรับมือพร้อมเผชิญหน้าศัตรูอย่างห้าวหาญ เวลาเดียวกันสเตฟานีมาถึงเขตบลูเมาเทนแล้วเธอจอดรถออกตามหาลูกสาวโดยนำธนูล่าสัตว์ติดตัวไปด้วยเมื่อได้ยินเสียงร้องของลูกเธอเร่งเท้าไปตามเส้นทางจนพบเด็กหญิงกำลังหลบหนีคนร้ายสเตฟานียิงลูกดอกปักที่มือศัตรูอย่างแม่นยำก่อนจะตรงเข้าจู่โจมอย่างไม่กลัวครับเธอสั่งให้ชาลอตหนีไปก่อนจากนั้นใช้มีดแทงซ้ำๆรอจนอีกฝ่ายล้มจึงรีบวิ่งตามลูกไปแก๊งขาแป้งที่ตอนนี้เหลือ4คนนัดแนะแผนการใหม่ระหว่างบรรจุกระสุนแคสเซนสั่งให้ลูกน้อง2คนกระจายกำลังเข้าโจมตีคนหนึ่งเข้าจากด้านหน้าอีกคนจากด้านข้างส่วนเขาเนี่ยจะเข้าทางด้านหลังฝ่ายพระเอกรีบจุดไฟเผาคีมเหล็กจนร้อนจัดก่อนจะแทงทะลุกระจกตามด้วยดึงคอมันลงเมื่อมือปืนอีกคนถีบประตูเข้ามาพระเอกคว้าแท่งไม้ติดไฟเขวี้ยงใส่หน้าตามด้วยน้ำมันอีกทีทำให้ศัตรูถูกย่างสดเผาทั้งเป็นครับหนุ่มเข้มกลับไปตั้งรับที่ชั้นบนรอการบุกมาของพวกที่เหลือเมื่อมีเหยื่อตามเข้ามาในบ้านเขาเขวี้ยงขวานจามที่หัวสังหารลูกกระจอกคนสุดท้ายแต่ระหว่างนั้นครับแคสเซนพบตัวลินเดนจึงได้จับเป็นตัวประกันเขาตะโกนเรียกพระเอกให้ออกมาเผชิญหน้าตาแก่อยู่ในมือของฉันแล้วตอนนั้นชาลอตวิ่งหนีมาที่ถนนและได้พบกับนายอำเภอพอดีเด็กเล่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมีคนร้ายบุกมายิงพ่อกับปู่แคลพาตัวขึ้นรถเรียกกำลังเสริมอย่างเร่งด่วนก่อนรีบมุ่งหน้าไปที่กระท่อมส่วนสเตฟานียังคงตามหาลูกไม่รู้เลยว่าชายที่เธอเล่นงานก่อนหน้าได้ฟื้นตัวแล้วและกำลังไล่ตามมาพระเอกรีบออกจากที่กำบังแคสเซนถือไพ่เหนือกว่าเขาจ่อปืนที่หัวชายชราบังคับให้พระเอกทิ้งอาวุธอีกฝ่ายจำต้องทำตามทุกอย่างพลางขอร้องให้ปล่อยตัวพ่อเขาจะนำส่วนที่เหลือมาให้เดี๋ยวนี้ยิ่งพระเอกอ้อนวอนแคสเซนยิ่งได้ใจครับมันด่าประชดแกจะมาคืนอะไรตอนนี้ไอ้เวรเอ้ยชายโฉดใช้มีดจ้วงที่ท้องลินเดนแล้วผลักร่างชายแก่ลงพื้นก่อนจะหัวเราะอย่างสะใจนายอำเภอแคลยิงเข้าใส่แต่พลาดเป้าครับทำให้แคสเซนจำต้องหลบเข้าไปในกระท่อมลินเดนเจ็บหนักเขามีบางอย่างจะสั่งเสียแต่ก็ทนความเจ็บปวดไม่ไหวสิ้นลมไปต่อหน้าลูกชายขณะที่พระเอกกำลังจมอยู่กับความเศร้าสมุนที่รอดคนสุดท้ายก็กำลังเล็งปืนมาทางเขาครับเป็นสเตฟานีที่ร้องเตือนพร้อมยิงโจมตีมันวายร้ายโกรธแค้นหันกลับไปไล่ยิงเธอแทนพระเอกสุดเดือดกับการสูญเสียพ่อเขาคว้าขวานติดมือวิ่งตามไปช่วยภรรยาชายหนุ่มเขวี้ยงขวานเข้าใส่หลังชายโฉดและสเตฟานีก็ยิงธนูสังหารมันซ้ำเพื่อปิดฉากตอนนี้เหลือแค่แคสเซนบอสใหญ่สุดมันเข้าไปค้นกระท่อมจนพบแป้งที่ซ่อนอยู่จึงเก็บทั้งหมดใส่กระเป๋า จากนั้นจึงลอบยิงแคลก่อนจะหลบเข้าป่าพร้อมกระเป๋าและอาวุธสังหารพระเอกสั่งให้สเตฟานีรีบหาลูกส่วนตัวเองเนี่ยกลับเข้ากระท่อมเตรียมอาวุธใส่เป้ตั้งใจล่าแคสเซนให้ได้ครับเพื่อแก้แค้นให้พ่อสเตฟานีกลับมาที่กระท่อมพบว่าแคลบาดเจ็บอยู่แต่ยังมีชีวิตส่วนลูกสาวปลอดภัยอยู่ในรถนายอำเภอไม่นานกำลังเสริมจากตำรวจก็มาถึงแต่ตอนนั้นพระเอกกับแคสเซนกำลังไล่ล่ากันบนภูเขาหิมะพระเอกได้เปรียบเพราะว่าชำนาญเส้นทางครับเขาใช้เชือกทำเป็นกับดักล่อเมื่อแคสเซนวิ่งผ่านเข้าใกล้ชายหนุ่มก็พุ่งตัวเข้าจู่โจมกระแทกคู่ปรับจนล้มลงก่อนจะวิ่งนำไปถึงหน้าผาผูกกับดักล่อหมีไว้ที่ต้นไม้เมื่อแคสเซนตามมาพบมันหัวเราะเยาะเขาท้าให้วัดฝีมือกันอีกรอบพระเอกพุ่งเข้าใส่ด้วยความโกรธแค้นแต่แคสเซนเนี่ยก็เก่งกาจไม่เบาครับเล่นงานหนุ่มช่างไม้จนล้มลงได้วายร้ายมองเห็นกับดักที่พระเอกวางไว้มันใช้เท้าเขี่ยเย้ยหยันที่ใช้กลอุบายโง่ๆมากำจัดคนฉลาดอย่างมันแคสเซนพูดข่มขู่จะตามไปทำร้ายลูกเมียให้ตายตามปู่ไปพระเอกรวบรวมกำลังฮึดสุดท้ายพุ่งกระโจนคว้าร่างศัตรูพร้อมเหยียบขาลงในกับดักปรากฏว่าแคสเซนตกลงสู่ความตายครับขณะที่พระเอกค่อยๆดันตัวปีนกลับขึ้นมาอย่างยากลำบากตอนนั้นเองพวกสเตฟานีก็มาถึงสองแม่ลูกพุ่งเข้ากอดชายหนุ่มด้วยความรู้สึกดีใจเกินพรรณนาหลังผ่านพ้นความสูญเสียครั้งยิ่งใหญ่ในที่สุดครอบครัว Braven ก็กลับมารวมตัวกันอีกครั้งพร้อมกับหนังที่จบลงตรงนี้ นี่คือ Braven คนกล้าสู้ล้างเดนทำคะแนนจาก IMDb ไปที่ 5.9 เต็ม 10 คะแนนครับ Rotten นักวิจารณ์ให้ไว้ที่ 80% ฟังคนดู 78% ใครชอบแนวนี้ก็กดบวก1มาได้และถ้าคุณชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์อยากดูคลิปต่อไปกด sub ผม MangoMan แดนแห่งความสนุกและความมันขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดี